ฮัลโหล สวัสดีคนดูวันนี้ มาสอนทำ Panel PC นะครับ PC ก่อนนะ ของมือถือเนี่ย เดี๋ยววันหลังนะครับ อะไรนะโหลด Visual Studio มาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยว Google ก่อนนะ <laughs> Visual Studio พิมพ์ตามนะ พิมพ์ตามเลยนะครับ Visual V นี่นะครับ อันนี้นะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ย ติดตั้งแอปทั่วไปนะครับ Visual Studio เนาะโหลดมา คนดู นี่นะครับ ตัวสีม่วงเนี่ยนะ นะครับ โหลดมานะครับ Windows ของอะไรก็โหลดตามที่ติ๊ก นี่นะครับ มันสามารถสร้าง โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็น โอเค เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะได้เป็นตัวนี้มา ตัวนี้ อะไรวะ เนี่ยพี่จะนะครับ ตอนเปิดโปรแกรมเนี่ยให้กดติดตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่ install เนี่ยตรงนี้นะครับ เลือก modify นะครับ แล้วก็ติ๊กเป็น .NET นี้นะ โอเคนะคนดู เข้าตัวของ Visual Studio เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้มานะครับ เข้าเลย นะครับ โอเค โอเคนะครับ มาต่อ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือการสร้าง UI นะครับ จะมีวัน 4-5 ขั้นตอนเนี่ยครับประมาณ 3-4 ขั้นตอนนะ โอเคนะครับ เข้าตัวของ Visual Studio นะครับ กดเปิดมาเลย นะครับ ช้านิดหน่อยนะ เครื่องกากไว้หนึ่งไปที่ New Project ครับ Create New Project ตรงนี้นะ Create นะครับ Create New Project นะครับ ก็มาที่ Windows App อะไรนี่นะครับ นะครับ ค้นหานะครับ ค้นหาตามฟอร์มนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไม่ใช่แป๊บนึง อะไรวะลืม อาจจะยาวหน่อยอันนี้ครับ อันนี้นะครับ เข้าไปเลยนะ เข้าไป นะครับ กด next นะครับ อันนี้ชื่อ โปรเจกต์แล้วนะครับ นี่เขียนว่า Zoomix แล้วแต่นะครับ test อ่ะ test แล้วกัน ปิ้วปิ้ว มิซูกิเยสองซูมิที่สัตว์ ซูมิ โอเค กด next นะครับ next ไปเลย นี่นะครับ เข้ามาเลยครับ ตัวโปรแกรมก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็น หน้า panel ของเรานะครับ ในกรอบสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ ทุกขั้นตอนนะ
เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจ กูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใคร แต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใคร ไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์ เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจ แต่แผลข้างในมันลึก แต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้า แต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้วกูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอ ความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอม ครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ กูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอก
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศ ใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มีอะ
ออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อ
ยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจ กูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใคร แต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใคร ไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์ เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจ แต่แผลข้างในมันลึก แต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้า แต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้วกูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอมครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college กูหลักผู้ใหญ่ไม่ชอบกูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอน
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มี
ต้องออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นไม่อยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อ
ยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจกูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใครแต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใครไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจแต่แผลข้างในมันลึกแต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้าแต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้วกูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอมครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college กูหลักผู้ใหญ่ไม่ชอบกูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอน
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มี
ออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อ
ยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจกูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใครแต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใครไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจแต่แผลข้างในมันลึกแต่ก่อนกูเก็บไว้ว่างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้าแต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้วกูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอมครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบกูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอน
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มี
ออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อ
ยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจกูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใครแต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใครไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจแต่แผลข้างในมันลึกแต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างมันไหลระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้าแต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้วกูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอมครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบกูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอน
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มี
ต้องออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อเพลงมันทำให้คนเสื่อม
พวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจกูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใครแต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ ไปหาใคร ไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์ เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจ แต่แผลข้างในมันลึก แต่ก่อนกูเก็บไว้ว่างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้า แต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้ว กูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอ ความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอม ครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college กูหลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ กูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทว์ไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอก
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศ ใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่ รู้ตัวเองดีว่าสักวัน
ยังไม่มีอะ
ออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สตู
นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อ
ยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักทีมีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าวกู drop ออกจากมหาลัย ออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจ กูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใคร แต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใคร ไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์ เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจ แต่แผลข้างในมันลึก แต่ก่อนกูเก็บไว้ว่างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้ทำต้องส่งอีกวันกูเพิ่งมาปั่นเอาตอนเช้า แต่เวลาไม่รอแล้วปากกากูหมึกไม่พอแล้ว กูเหนื่อยกับการเป็นปอนแล้วทำไงมันก็ยังไม่พอ ความคิดป่วยๆในหัวของกูในเวลาที่ยังไม่นอนแม่งบั่นทอนเก่งชิบหายกับจะฝังสลายแต่สุดท้ายกูก็ยังไม่ยอม ครั้งหนึ่งกูเคยมีคนพิเศษแต่ก็ไปด้วยกันไม่รอดเพราะกูไม่ graduate ได้จาก college กูหลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ กูปลดทุกพันธนาการหัวโขนมึงอยากที่ครอบเพื่อออกมาจากวงจรอุบาทไอ้สัตว์สักวันจะกลับมานอก
จุดสูงสุดคืออะไร น่าจะไม่มี
ว้าวไม่แน่กูอาจไปต่างประเทศใช้ชีวิตที่เหลือของกูกับหมาสักตัวหนึ่งออกจะเท่รู้ตัวเองดีว่าสักวันหนึ่งกูต้องออกไปจากกรุงเทพโดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเหนื่อยจะหาว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่กว่ากูไอ้งานที่อยากจะเด่นแม่งอยากจะเด้งมาใส่กูแต่เรื่องแม่งโคตรจะไม่เป็นเรื่องเราไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ศัตรูนี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อยามันทำให้คนเสื่อมพวกแม่งจะคิดได้ตอนที่สายคนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกู flow ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อยเพราะบางอารมณ์ที่หัวกูหนักกูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักที
เพลงเดือดๆเหรอ ยังไม่มีอ่ะ ว่าใครจะเหนื่อยถ้าหากว่ากูไม่อยู่ที่เนี่ยพ่อกับแม่กูตัวเล็กลงแต่น้องสองคนตัวใหญ่กว่ากูแรปของกูยังคงคลาสสิกถึงแม้มีเพลงที่ใหม่ ไอ้ง่างที่อยาก นี่แหละเหตุผลที่กูเบื่อเพลงมันทำให้คนเสื่อม คนรักเขาเตือนมันจนเหนื่อยท้องฟ้ามันโล่งใจมันล้าลมมันพาให้กูเอื่อยให้เพลงกูโฟลว์ไปช้าๆในวันเวลาที่ดูเปื่อย กูอีกคนแม่งสวนกูกลับเหนื่อยชิบหายเลยตอนกูจับเอาแม่งออกจากหัวกูสัตว์ไปได้สักที
มีเรื่องที่โคตรสำคัญที่กูต้องทำให้ได้สักทีกูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี
กูเชื่อแล้วว่าบางอย่างไอ้เหี้ยแม่งผ่านไปได้ก็ดี ผมไม่ค่อยมีเพลงที่แบบไม่เป็น sound ใหม่ๆเลย โอ้ เปิดได้ฟังขำๆแล้วก็จะไปละแป๊บนึง
ว้าว กู drop ออกจากมหาลัยออกมาใช้ชีวิตที่กูได้คิดเอาไว้ให้สะใจกูอยากมีห้องส่วนตัวสักครั้งหนึ่งไม่ต้องหารใครแต่บางที่มันก็เปลี่ยวเพราะตัวคนเดียวไม่รู้ไปหาใครไม่เคยมีคำว่าตลอดไปในวัฏจักรมนุษย์เคยได้ยินมาบ้างคำปลอบใจแต่แผลข้างในมันลึกแต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้
แต่ก่อนกูเก็บไว้บ้างเมื่อไหร่ระบายและจดบันทึกจนการมันไม่ได้
EP นี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป นะ โอเค บ๊ายบายมาดูทุกคน จุ๊บๆ